ใช่
สวัสดีครับพ่อกันอีกแล้วครับผมเฮียตั้มหำต่ง channel
ได้ปะ
กับอาจารย์อ๊อดร้อยสี่
ครับผมครับสวัสดีครับ ผมจัดร้อยสี่มาพอกันอีกแล้วครับผม
ว้าย ตาไปถึงยังไม่อีก
ต่อไป
ตัวตัว
มันบ่แม่นลักษณะนี่เบิ่งบวม <laughs> โอ้ยกูอยากกูเป็นบาปอยู่บ่หัวเราะดอก เจ้าไปถึงยังเอา
แม่หนี
พึ่งต่อย
โอ้ยเอาพี่น้องเพิ่นกะจักไปโดนอีหยังกับบ่ฮู้นอนตื่นขึ้นก็เป็นเลยกันว่าห้อยตีกับบ่แม่นห้อยตีต้องมีห้อยซ้ำมาเบิ่งใกล้
อันนั้นไม่เช็คของก่อนนะเลียมั่วตัวเลยสารที่แปลกปลอมเข้าร่างกาย เดี๋ยวก็มาเรื่อยนะ
ๆเอาครับมื้อนี้กะมีอ้ายไส้เรามายามเนาะมาจากช่อง
สวัสดีครับ
ช่อง
ช่องฮ่องปงครับ
ช่องฮ่องกง
ฮ่องปง Channel ครับ
ฮ่องกง
ได้เนื้อมาสองกิโลเลยครับพี่ตั้มอ่า
ฮะ
อืมโอ้
เนื้ออีกสองกิโลโอ้ขอบคุณ
ครับผม
โอ้
หลาย ๆ ครับ ขอบคุณหลาย
ครับ
ๆ ขอบคุณ
มามามาเป็นเซฟให้เลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มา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 
อ่ะ
มีมะลาพร้อมครับ
กะโอ
เอาละ
มาละอุจจาระนก
้ยบาละมาลานี่มาลาหวาน
มะลาหวานครับ
หวาน
จากอุบลของบ่าวเฒ่า <laughs> ของไอ้บ่าวเฒ่าพี่น้อง
กูจะว่ามาละหวานเถอะ
อืม
เฮ้ย
เอากันชั่วกันนี่ที่ล่ะอืมกับผมกับยินดีต้อนรับอ้ายไส้เพิ่นสู่เขาดินแดนเฮาเนาะอาณาจักรร้อยสี่หรือศูนย์บำบัดฟื้นฟูผู้ติดหีเนาะพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวก็สิเห็นเพิ่นมานี่ละสมาชิกคนต่อไปเพิ่นก็เฮ็ดคลิปเป็นคลิปกินเนาะ
ครับผมทิปกินครับ
อยู่ทางช่องฮ่องปง
ฮ่องปง Channel
ฮ่องกง Channel เนาะพี่น้องโอ้ขอบคุณหลายๆอ้ายมื้อนี้ได้มาเยี่ยมมายามนี่แหละครับ
ครับผม ครับ
อีสานบ้านเฮาไปไสบ่ทิ้งกันดอก
เดี๋ยวมาเห็นเฮียเฮียต่ำกับอาจารย์ดอดโตจริงเลยบ่นี่เป็นเป็นเลย
เห็นก็เห็นสภาพ
ตัวจริงเสียงจริงเลยครับเนี่ย
ยังต่อยครับ
ฮะ
ยังต่อย
ต่อย
เฮ้ย
ต่อไปต่อไป
ว่า
ครับอันนี้ว่าหัวโน้มวลกันนะครับเด้อครับ
เอา
ครับครับผม
ครับอืม
ใช่เหรอ เมื่อคืนที่หายไปเนี่ย บอกแล้วให้ลองไอ้ให้เช็คของก่อน
เอา จุบ่ เอาต้องเอาจังสี่เด้อ
จัดเคียงใหญ่นะครับเนาะ
เอาแบบบรรยากาศบานๆนะครับ
ไหนดูลิ้นนะลิ้นบวมไหม ลิ้นบวมไหมดูดิ
นี่ยังดีอยู่
เอ้ยดูให้ดูแลบลิ้น โอ้ตาย โอ้โห มีห่อลิ้นด้วยห่อลิ้นดี
เอา
ตายทำไมปากเยือนกันนะ
ครับผม
ตอนนี้ปากคนปากมดลูกกันจริงๆนะ
อื้อหือ
คล้ายๆกัน
เอาเอาครับนี่
เอาเลยครับเอาเลย
โอ้บ่เป็นหยังเด้อผมถือโอกาสบ่กินดิบ ผมบ่กินดิบได้
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นลวกให้ครับโอ้ของ
เปิดบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
สดๆเลยครับเนี่ยมาจาก
โอ้
เชียงเหนือแต่เสาเลยครับ
แค่หน้าซีนสัน
อู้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 เป็นได้มาเยี่ยมมายาม
สองโลครับสองโล
เอาออกมาเขียงอ่ะเอาออก
ยังเนี่ย ครับหวานเลยครับเนี่ย
น้ำหวาน
เอามาให้อาจารย์หนวดโดยเฉพาะเลยครับ
อืม
ได้เลยจัดไปให้เสีย
ใช่เสียนะ
นี่
โอ้
ใส่ละผักเฮาจะใส่ละผักเฮา
ขอบคุณครับ
เบียร์เอ้ยดี
มาละเอามาละเทศดีเลยครับ
โอ้นี่นี่นี่ผักก็เป็นสวนพี่น้อง
ไป
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เห็นใจนั้น
อืม
เห็ดเจียวเอาฝีมือผู้ใดคนเจียว
มาละ
จิ้มจุจิ้มจุเอ้ย
ให้ให้อ้ายให้อ้ายเพิ่นเลย
อ่า
ขนมใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเจียวไปทำเพิ่น
อันนี้เจ้ายังครับเนี่ย
อันอันนี้ไม่ขม
ผมบอก
บุญเติมบอกผม
ไม่ขมไม่ขม
มาเดี๋ยวผมปรุงให้ก็ได้เจ้า
อ่ะปรุงเลยครับ
มามามา
เอาโต้ฝีมือเลยไอ้
โอ้โห
เป็นคนใสเหรอครับ
ผมคนอุบลครับ
คนอุบล
ไม่ใช่คนไม่ใช่คนทุกที่ว่ะ
อยุใส่กับเป็นคนหมดน่ะ
อืม
ขยับไปใกล้มานี่
นี่แหละครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปใส่กับบ่ทิ้งกันเฮาคนอีสานบ้านเฮา
เออมีบวงได้บัตรเนี่ยคนอีสานบ้านเฮาเนาะครับเนาะ
ครับผม
ครับผม อันนี้อิหยังเบิ่งสูตรแก้วอุบลพี่น้อง มาเบิ่งมาเบิ่งสูตรแก้วอุบลป๊าดสุดยอด
เกี่ยวอุบลนะครับเด้อ จัดให้จัดให้แบบจวดๆนะบ่นี่
ผมผมสินั่งให้กำลังใจเด้อผมบ่กินดิบ
อันนี้ อันนี้เขาไม่กินดิบผมไม่กินสุกนี่ไง
จะนอดเจ้ามา
งงไหม
ตอบหวานๆ
เออ
ไม่กินดิบ
โจ้เพิ่น
ขอน้ำปลาเลยครับนี่น้ำปลาป่ะครับ
นี่ไม่ไม่กินสุกไง
น้ำปลา น้ำปลา
ปลาป่ะครับ
มี
เออเออเออ
อันนี้ อันนี้ผมผมนัว
ดีดีจังเลย
โอ้ดี
มีมีมีดป่ะเนาะมีคนใส่เนาะ
แมงวันแถวนี้มานี่ผมสิซอยให้เด้อ
ยืมมีดเหรอจ้า
เอาผมตายเบาเรื่องนะครับเด้อ
นี่อีกถุงหนึ่ง
กินคือจะแซ่บเนาะ
ที่พวกผมผมยางเดาคือพ่อใหญ่อุมามิบ่
มาทางพี่ มาทางพี่ เจ้า
ฮะ
หันหลังให้แดดจังเลยอือหือพี่น้อง เนื้อแบบโหสดๆเลย
หอมขนาดนี้ครับเนี่ย
เอาแบบตอนนี้ไงสิวะ เอาบุญเติมซอยยังบุญเติม
โว้ย
เจ้าแม่มาซอยแม่เอ้ย
บุญเติมนั่งพิดบังเลยบุญเติมลุก
ผมก็วางนั่นแหละ
เออ
แล้วเขียงก็อยู่ตรงหน้าผมนะ
เอามานี่เดี๋ยวมื้อนี้ผมจะเป็นตากล้องให้เด้อนี่มื้อนี้บ่กิน <laughs> กินเดี๋ยวบ่เป็น
มามาครับ สายจูรับกันเด้อ
อ่าพี่น้อง
ป๊าด
สายจูมาหอดแล้ว
ป๊าดสดๆเลย
อื้อหือ
อืม
เป็นไงอ้าย
เสียบของแท้เลยครับ
อื้อหืออาจารย์ออดบ่ไหวเนาะอาจารย์ออดอิ่มเข่าว
เอาไปใช่เลย
เมาหนักพี่น้องพุ่นขึ้นไปนอนแล้วครับบ่เป็นหยังเดี๋ยวไอ้เฮาค่อยไปเฮ็ดชิปอีกสิไปเฮ็ดชิปอีกมันบ่มื้อนี้
นี่พี่น้องเขา เขาเอิ้นเนื้อดินได้
แมนแมนครับแมน
โอ้เฮ็ดชิปอันไหนอีกก็เนาะ
กิบไอ้กุ้งครับเนาะ
โอ้กินกุ้งบ่โอเคโอเค เอาอันมื้อนี้ผมพอผมขอพานเด้อผมกินน้ำบ่ได้นี่
พี่ตามมากินบ่
ปาดคือหอมเจียวเด้
ผมผมบ่กินดิบแม่อ้าย
เอาลวกลวกกันเลยครับแล้ว
ครับเดี๋ยวผมเป็นตากล้องให้เดี๋ยวส่งบุญเติม
กินแทน
เด็กเด็กสั่งเด็กสั่งบุญเติม
บุเติมร้อยล้าน
อืม
ร้อยล้านเลย
ร้านค้า
เนอะ
ร้านไหนก็จะเส้น
มีดมีดพวกเขาเลยครับนี่มีด
เมียนมีดบ่เข้า
ฮะ
คือซอยต่อซอยใหญ่
เดี๋ยวเราก็สิย่อยอีกทีนึง
เอาลุยเลยบัดนี้อุ้ย
เอาเอา ซอยผมนี่ก็ได้เอาหน่อยหนึ่งหน่อยหนึ่งผม
ตาบาน
นี่หน้าตับหวานจำหนึ่งเออ
ส่งอีกที
ป๊าดพี่น้อง
กำลังที่
มามันมามาพี่น้องเด้อมาจะจวดน้ำกันครับผม
โอ้
เอา
อืมอร่อย
ขออนุญาตเด้อโทษขอโทษขออภัยเด้อบ่กินดิบครับ
สุดยอดเลยไอ้เจ้า
โว้
ฮะ
แซ่บจำจำมานะ เป็นไม่ได้นะ
ป๊าด
อืมแสบของแท้เลยครับ
สุดยอด สุดยอด
เขาอยู่ใส่ก่อนดิ
อยู่บนครับ
บ่หมองเขากินอยู่นี่หมองไอายมาหานี่
อาณาจักรลอยซี่ไง
อาณาจักรร้อยสี่กระทรวงร่วมสิบเก้า
หรือศูนย์บำบัดฟื้นฟูผู้ติดหีอืมเดี๋ยวสิไปเขียนติดสติกเกอร์ไว้หลังรถอยู่ครับ เป็นรถรถรถบำบัด
ศูนย์บำบัดและฟื้นฟูผู้ติดหี
มา อืมโอ้ยสุกกับมีบานี่พี่น้อง
จวดครับ
นี่สุก
อืม
ผมสิกินน้ำได้อยู่จังสิ
เอาเลยครับเลย ผักผักดูนะครับงามงามนะครับเด้อ
โอ้เนื้องาม
อืม
เดี๋ยวผมจะกินน้ำได้อยู่คันสุกๆนี่
สดๆเลยครับ สดเลยครับเพียต่ำ อันนี้
เปิด
ข้าวหน้าครับ
คันเทน่า
ข้าวหน้า
เอาไปเสียบเบ็ดมาฮะ
อืม
สมพ่อผมมาเบ็ดเบ็ด
อันนี้ปลา ปลากิริ้ว
สมพ่อเบ็ดผมหายวะคันเทน่ามาอยู่นี่ โอ้พี่น้อง อันนี้เขาเอิ้นสามสิบกีบเนาะครับเนาะผมกินน้ำได้อยู่สุกๆจังซี่มามาจากไสมาจากอุบลเลยเปล่าครับ
อุบลผมมาเฮ็ดงานอยู่เพชรบุรีครับ
อืม
เพชรบุรีแต่พอดีเลยเข้ามาเลยเนาะ
ครับ อันนี้แก้วส้ม
ก็เป็น FC เฮียต่ำครับ FC เฮียต่ำ FC แก๊ง
ร้อยสี่
ร้อยเสื่อง
ร้อยซี่
ร้อยสี่บ่ไหวบ่แม่นอันเดียวกันอยู่บ่
ต่ำดูคือต่ำยังแน่เนาะ
เฮียต่ำหำตรง
เฮ้ยเฮียต่ำทำดู
เฮ้ย
หำตรงหำตรง
ทำตรง เอามันแล้วไปแล้วกันแล้วไปครับพี่น้อง
อ้าวบ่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 
อย่าบอกอันนี้อาจารย์ออดเรียนอย่างเดียวเลยเนี่ย
ตัวนี้
สายเปิด
มันเกินเลยวะ
ออนมามาวันนี้ปิดตาสูเลยพ่อหน่อย
อืม
เกินเลย
ตับหวานๆไหมพี่น้อง
มาเลยครับเด้อมาจวดน้ำกันนะครับเด้อ
เออบางคนขีด
เอาแบบนี้
เป็นเสียบห้อง
ซ้ายโหดเอาเอาถูกเอาไปพี่น้อง
จีกินเล่นมัน
สุดยอดสุดยอด
ตัวนี้หน่อยครับตัวนี้
บ่ใหญ่ดิ
ผักเดียวพันตับพันวะเอาเอาเพิ่นมา
อืม ไปกินเร็วพันตับ
แมนครับเอาเอาเบิ่งกันนะเอาก็ว่ามันเสียบครับแต่เนี่ย
มีโอกาสก็แวะมาเยี่ยมยามเลยนะครับ
อื้อหือ
เจ้าก็มาถึกเนาะ
อืม
เจ้าคือมาถึกไอ้
อ่า
อาณาจักรไงบันนี้ถึงมาถึงนะครับ
ว่าเดี๋ยวผมสิไปยามเด้อ ผมบอกแล้วเด้อว่าผมสิไปยามบางๆอยู่เพชรบุรีเนาะ
เพชรบุรีครับ
อืมโอ้ย
ดูครับ
ไอ้มะเขือครับเขาบอกให้ใส่ปากเขา
อืม
เล่นเอาผักชีใส่
ยัง
อะไร
อะอะไร พูดดังๆก็ได้
โอ้โหคนกินไม่ได้เสียไปเลยว่ะ
ผักนะ
อืม
ก็พูดถูกแล้วบอกผักใส่เยอะ
ขมขนาด
แมงวันนะโอ้
มันไรหรอ
มีตับ
ครับ
ผู้ใดอยู่ใกล้กับแวะมาได้อครับ อยู่พุทธมณฑลสายสี่กระทุ่มลมสิบเก้าขออย่างเดียวอย่าเอาเหล่ามาเลยพี่น้อง <laughs> เบิ่งสภาพมาขึ้น
ใครอยู่ไอ้บ่กินเหล้า
ฮะ
ขนาดพี่น้อง
บ่ต้องบอกเลยเพราะว่ามันพิมพ์เดียวกันเจ้า <laughs> กับอาจารย์นอด
ว้าว
ฮะ
ตกใจ
เป็นหยัง
นัว
โอ้นึกว่าลูกตกเฮียน
อืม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 
อือหือ
ไม่ทันแล้ว
พี่พี่ก้าบอยมันเป็นไงครับ
มันอยากเรียก
ครับ เรายากเบียก
โอ้
อ่า
ได้กลับบ้านไหมเที่ยวว่า
ก็เดือนละเทื่อครับสองเทื่อแหละครับ
บ่
ไปไปมามา
โอ้เดือนละสองเที่ย
เที่ยวทั้งเป็นห่วยจน
ไปไปมามาครับไปไปมา
สำทางไปหน้าพี่น้อง
โอ้มันจะได้สดแก้วติ
อืมเรื่องสุดเดียวนะขออยากได้ได้คุณเตงกินไหม
อืมอืม
อ้าวพี่น้องทุกคนนะครับเด้อ
อืมเบิ่งคนสด
อืม
สุดยอดแห้งนี่เดี
ตรวจขนาด
นี่ผักหลายคักผัก
อืม
อันนี้ผักไอ้ผักอิหยังนะลืม
สลัดคอสครับ
อืมจากคอสเนาะ
สลัดคอสกรอบๆครับ
ไปกันก่อน
สลัดคอส
ผักขา
พระพระขามันใส่อีก
อือหือ
ปลาห้องปังมาติอืมส่องแล้วส่องห้องปังพี่น้อง
ห้องปวงนะครับบ่เป็นหำบ่เป็นหำปงนะ
ห้องปองโอ้ห้องปอง บลาจะส่องเอ่อปุ๋ยเจบีเด้อ
ครับเนี่ยสดบ่ครับสดบ่
สดดินได้เลย
บรรยากาศดีนะครับเนาะอาณาจักรอาณาจักรแข่งและสีบรรยากาศดีมากครับ
บรรยากาศดีครับอาณาจักรมันจะเป็นจังซี่
พื้นที่แปดไร่เก้าไร่
สิได้มาดูนะครับเด้อ
นี่คืออาณาจักรร้อยสี่อันนี้เป็นซุ้มร้อยสี่ครับ ไว้รับแขก รับเฉพาะแขกผู้หญิง
เอาไปยัง
บ่บ่รับได้ทุกแขกกันแหละ
อ๋อ
เป็นไงบุญเติม
แสบแสบแบบเงียบๆเลย
สุดยอด ผมกินบ่ได้หลายดอกเนี่ย
อืม
อืม
อ่า
อือหือ
มันกินก็มาละนะครับ
ผมเห็นเจ้าสดเป็นตาแซ่บไหมอ้ายบังหันเอาเบิ่ง
ไอ้บ่ครับเอา
อืม
ขออนุญาตนะครับเด้อ
ผมแพ้แนวผมตัว
นะครับ
แต่ว่าขนมท่าคือแอลกอฮอล์ก็ดูดคือเก่า
โอ้โหมะละใส่ขมมะละอุบลหวานคือหยังเนี่ยบ่เชื่อลองกินเบิ่ง
กันกินโตก็จะว่าอายซัวอีกแล้ว
หวานครับหวาน
อืมเห็นบ่หวานทำเป็นมึงอ่ะอืม
อีหลีอะ
อืม
อืมหวานออกสมๆหวานอมเปรี้ยวโอ้ยสุดยอด
ผมมันแหละแต่ว่าบอกว่าหวานเนาะ
บ้าแล้ว
อ่า
เอาไหม
อืมไม่เอาไม่ชอบความหวาน
เคยได้ยินในเคยได้ยินในพักสะเดาหวานมาครับแบบเดียวกันแหละครับ
เคย ผมก็ถือก็ตัวสะเดานั่นขม
อืม
แก้วนั่นหวาน
อืม
อืม
แล้วเขาไปยังก็บอกว่าผักสะเดาหวาน
นั่นละปัญหานั่นแสดงว่า โอ้ตัวนี้
คันหวานเขา
มะละหวาน
เขาไปเฮ็ดข้าวละซ่องตัวคันสะเดาหวานก็ได้
โอ้คือจังของขาดนี่แหละคือจังของแห้งนี่แหละ
โอ้ขนาดครับ
ก็แห่งกำลังไหม้ตัว
ยังไม่
หน้าไหม้บ่ได้เด้ เอ้าบัดนี้ ผมสิขออนุญาตเด้พี่น้องบัดนี้
ครับ
ได้เวลาแล้ว
กินได้เนี่ย
ปิดคลิปให้ผมแหน่
เนี่ยพักไว้แล้วสะเดา
ครับกับขอบคุณนะครับอ่าทางอ่าอาณาจักรแก๊งไรสีนะครับเนาะนะครับเฮียตั้มหำต่งและและพี่ทุกท่านนะครับ
ร้อยสี่ มันนี่เป็นตัวแทนของแก๊งร้อยสี่มาต้อนรับ
ก็ ฝากช่องฮ่องปง channel เลยนะครับเด้อเอาคนละช่องมาเลย
ช่องฮ่องปง Channel
ฮ่องปง channel
อ่าครับฝากไว้อีกนะนะครับ
ฮ่องปง channel ครับผม
ไอ้ไส้เล่ามาจากอุบลอืมยินดีต้อนรับสิมาเขาอาณาจักรจะมาเป็นผู้ป่วยบำบัดของศูนย์บำบัดฟื้นฟูผู้ติดเออ
และพูดถึงหี
อีกคนหนึ่งนะครับ เบื้องหน้าไว้ครับ นี่นะคือหน้าผู้ป่วยคนล่าสุด
ยังมาป่วยครับตอนนี้
ติดต่อมาแล้ว
อันนี้คือผู้ป่วยเรื้อรัง
พออันนี้พออันนี้พอพอ
อ่าครับการกระทำใดว่าจาใดบ่สุภาพผมกับทีมงาน แก๊งค์หลอยสีกะขอโทษไว้น้ำเด้อครับ ผู้ใดบ่มากินดิมก็ขอโทษอีหลีนะครับผมนะมันแซ่บอีหลีเด้อ
ครับขอโทษ
อืม
อ๋ออยู่ดีมีแห้งสุขทุกคนครับ สวัสดีครับ
อืมฝากพี่จะนอนไปก่อนสวัสดีครับผม